รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
อ๋อ วันนี้เนาะมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะ แต่ว่าต้องบอกทุกท่านเลยนะที่เข้ามาติดตามในรายการของเรานะคะ ว่า
ค่ะ
เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามีแจก กระบอกน้ำแก้วน้ำใช่ไหมคะ ที่เก็บอุณหภูมินะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนมาจากบริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า SCGC นะคะ วันนี้แจก2ใบเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็
แล้วก็เหมือนเดิมขอสงวนสิทธิ์กับคนที่เคยได้รางวัลแก้วน้ำไปแล้วนะคะกับ
ยัง หมายถึงว่าคนที่มีสิทธิ์จะได้รับรางวัลต่อไปก็คือที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลมาก่อน เฉ
ค่ะ
พาะที่แจกแก้วน้ำกับกล่องข้าวนะคะ ไม่เกี่ยวกับอันอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะแค่2อันนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าหลายๆท่านนะน่ารักมากเลย คือได้ไปแล้ว ช่วยเข้ามาตอบกันเป็นแถวเลยอ่ะ
ค่ะ เออ
น่ารักจริงๆนะต้องขอบคุณจริงๆ
ใช่ ช่วยเป็นต้นฉบับให้เพื่อนๆนะคะ
นะคะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็วันนี้ต้องฟังเนื้อหาดีๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า คำถามคำตอบจะอยู่ในเนื้อหาที่คุณกัญญาจะเล่าให้เราฟังต่อจากนี้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังปุ๊บเดี๋ยวถามเลยนะคะแต่ก็
เออ ถามเลย แต่ว่าถ้าใครฟังไม่ทันหรือว่ามาดูย้อนหลัง
กังวลอุ๊ยแต่ละ
สามารถเราจะ
เราจะมี
แปะลิงก์เอาไว้
ลิงก์เข้าไปอ่าน
เข้าไปดูเหมือนเดิมนะคะ
<laughs> แล้วมาตอบแล้วกันนะคะ
คือทำทุกวิถีทางให้ตอบถูก
อ่ะพ่ออยากให้ได้ <laughs> อยากให้ได้ใช่ไหมเออนะคะอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลกล่องข้าวกับ
เราอยากแจกไง เราอยากแจกใช่ใช่ค่ะ
แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิเนี่ยตอบกันเข้ามาเยอะเลยนะคะแต่ใครเนี่ยหาคำตอบเจอแล้วแล้วเคยได้รับรางวัลไปแล้วอยากจะตอบเป็นแนวทางให้เพื่อนๆก็ได้นะนี่นะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอบก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนเนาะ
โอเค ใช่นะคะสองท่านแรกที่เร็วถูกต้องและเร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งถึงบ้านเลย
ก็เริ่มฟังกันเลยนะคะจะเริ่มแล้วนะคะสำหรับเนื้อหานะคะ
ค่ะ อ่า อ่า
ทางบริษัท SCG Chemical นะคะหรือว่าทาง SCGC นะคะเขาร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะกลุ่มประมงเรือเล็กพื้นบ้านจังหวัดระยองพันธมิตรธุรกิจ
ค่ะ
และเครือข่ายพิทักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลนะคะ
อือหือ
เปิดตัวโครงการ Nest Up นะคะเป็นโมเดลการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อทะเลอย่างยั่งยืนนะคะ
อืม อืม ค่ะ
เขาเปลี่ยนอวนประมงที่ไม่ใช้แล้ว
อวนประมงอวนจับปลาเนี่ยนะ
อวนประมงที่ไม่ใช้แล้ว
แต่ว่าไม่ใช้แล้วอืม
ใช่ สู่ Marine Material นะคะเป็นวัสดุทางเลือกใหม่จากนวัตกรรมรีไซเคิล
อ่า อ๋อ ก็คือเอาอวนประมงที่ไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
มาทำ Marine Materials ซึ่ง Marine Material เนี่ยมันคือวัสดุทางเลือกใหม่
วัสดุทางเลือกใหม่ ค่ะ
ที่มาจากนวัตกรรมรีไซเคิลโอ้โห่
ใช ค่ะ
สุดยอดเลย
เพื่อนำไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสิ่งทออันนี้ต้องใช้อยู่แล้วเนาะ
อ่า อืม ไปใช้ได้เลยหลายธุรกิจอืม อ่า
ด้วยการขึ้นรูปเป็นเส้นด้ายนะคะแล้วก็ทอเป็นผืนผ้า
ค่ะ อืม
สำหรับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อัพไซเคิลเป็นการสร้างทางเลือกใหม่ให้กับเจ้าของแบรนด์สินค้า
อืม อือฮึ
และก็ผู้บริโภคที่ใส่ใจสนใจสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรให้เกิดธรรมชาติสูงสุดตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน
อืม อ่า
ลดปัญหาขยะทางทะเลด้วยนะคะ
แน่นอนเพราะว่าตอนนี้อวนอ่ะอวนที่ไม่ใช้แล้วอ่ะ
ใช้แล้วบางครั้งพอใช้ได้นานมันเปื่อยไง
ในฉันเห็น คือวางไว้แล้วไม่ได้ไปเก็บอวนเปื่อยแล้วจริงๆสงสารน้องปลาน้องเต่าเนี่ย
ใช่
บางตัวเขาไปติดอ่ะแล้วแบบทำให้เกิดบาดแผลบางทีก็ตายเลยนะอืม
เขาไปไม่รู้ไง ไปติดไปกินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
แล้วกินเข้าไปด้วยใช่ไหม
รู้ไหมเป็นการช่วยสร้างการมีส่วนร่วม
อืม
ของคนในพื้นที่
อ่า
ในการที่จะ
ไปช่วยกันไปเก็บอวน
ดูแลสิ่งแวดล้อมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
แต่ว่าเก็บแล้วเอามาทำสิ่งที่มีประโยชน์มากขึ้น
ใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ
ได้เงินด้วยอ่าอืม
ใช่ใช่ค่ะ คุณพิชิตสมบัติมากนะคะรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่า
ค่ะ อืม
ทาง SCGC เนี่ยแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อ่า
สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่1นะคะทช.นะคะ
อืม อ่า
สมาคมเยาวชน The Youth Fund องค์กร
The Youth Fund
AEPW นะคะ
แล้วก็ทีม Pass Chemical นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ
สุด
NYL1 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีไทยแทฟฟิต้าด้วยโอ้ชื่ออ่านยากทั้งนั้นเลย
ค่ะ
กลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ค่ะ
มีหอการค้าไทย
หอการค้าไทยเยอะมาก
มีสมาคมส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
และมีชุมชนประมงนำร่อง
อ่ะ
และสุดท้ายเครือข่ายพิทักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล
ค่ะ
คือทั้งหมดนี้
เขามีการ
เขามา ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือที่เรียกว่า
อ่า ค่ะ
MOU นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในการบริหารจัดการขยะทะเล
อืม ค่ะ
และก็การพัฒนานวัตกรรมตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะแล้วก็มีการประกาศเจตนารมณ์แสดงความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือกลุ่มประมง เรือเล็กพื้นบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะเป็นต้นแบบนะในการที่จะจัดการอวนประมงไม่ใช้แล้ว
ค่ะ อืม
ให้ครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งทั่วประเทศเลยก็คือวันนั้นนะวันที่เขาเปิดตัวโครงการ
ค่ะ
Net Up เนี่ย
ค่ะ
เขามีการเซ็น MOU กันด้วย
เออ ค่ะ
เป็น10กว่าหน่วยงานมั้งเนี่ยโหเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็สำหรับตัวโมเดล Nets Up เนี่ยนะคะแล้วก็การลงนามครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้กลุ่มประมงเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการนำเศษอวนเนี่ยมาคัดแยก
อืม อือฮึ ค่ะ อืม อืม
ลดภาระการนำไปกำจัดเองด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญป้องกันไม่ให้อวนไม่ใช้แล้วเนี่ยหลุดลอดลงไปในทะเลที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนาะ
อ่าค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งแน่นอนว่าทุกหน่วยงานเนี่ยก็เตรียมสนับสนุนโดยเฉพาะ SCGC นะคะ
อื ม ค่ะอ่า
ในขณะที่คุณสุรชาอุดมศักดิ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่สายงานนวัตกรรมและรองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ค่ะ
SCGC บอกว่า
ค่ะ
โมเดล Nets Up เนี่ยเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นของทาง
อือฮึ
SCGC เองนะคะที่จะขับเคลื่อนองค์กรภายใต้แนวทาง
อ่า
ESG
ก็จะมี environmental มี
ค่ะ
social แล้วก็ governance นะคะอืม
ค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของงานเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างเป็นรูปธรรมนะคะผ่านการพัฒนานวัตกรรมรีไซเคิล
อืม อ่า
ก็เริ่มต้นเนี่ยแหละจากการจัดการอวนประมงที่ไม่ใช้แล้วนะคะ
อืม
ก็มาเข้ากับระบบกระบวนการซื้อขายของธนาคารชุมชน
ไปเก็บมาก่อนอ่า
มีคนไปเก็บมาก็มาซื้อขายผ่านธนาคารชุมชนนะคะ
อ่า ซื้อขายได้ด้วย
ก็ คือมาขายให้ธนาคารชุมชนก็จ่ายเงินไปจะได้มีคนเก็บมาเยอะๆนะคะ
อ่า อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำผ่านแอปพลิเคชันคุ้มค่า
ไปผ่าน คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแอปพลิเคชันน่ะมารองรับอืม
ธนาคารชุมชน ใช่ก็คือแบบเหมือน ก็ทำกันไปเล่นกันไปผ่านแอปพลิเคชันคุ้มค่านะคะ
อ่า อ่าอ่า
จากนั้นเนี่ยก็เอาไปเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลคุณภาพสูง
อืม
แล้วก็พัฒนาเป็น Marine Material วัสดุรีไซเคิลจากอวนประมงไม่ใช้แล้วนะคะไปเป็นวัสดุในธุรกิจสิ่งทออีกบรรจุภัณฑ์อุปกรณ์รองเท้ากีฬานะคะ
อืม อ๋อ อืม รองเท้ากีฬา
ด้วยที่เราใช้กันนี่แหละนะคะมีหลายแบรนด์แล้วนะที่เอาไปทำ
อืม อืม หลายแบรนด์หลายแบรนด์
ตอนนี้
ไนกี้อาดิดาสนี่เห็นมาหมดแล้วนะเออวัสดุพวกรีไซเคิล
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปทำเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ก็มีแล้ว
อ่า
อุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีแล้วนะคะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ชอบความยั่งยืนสำหรับภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะคะ
อื ม อ่าเฮ้ยมันดีนะเพราะว่าไอ้ตัวในราบตัวเนี้ย
อืม
มันเหมือนกับมันไปเชื่อมโยงคุณค่าห่วงโซ่อาหารแบบครบวงจรเลยนะ
ค่ะ อืม
บูรณาการทุกภาคส่วนเลยใช่ไหมเพราะทำตั้งแต่ต้นน้ำไงไปจนถึงปลายน้ำเลยมันครอบคลุมหมดเลยทุกมิติเช่นอย่างเรื่องของ
ใช่ไปจุดปลายน้ำค่ะ อืม
การ ลดขยะทะเลใช่ไหม
ค่ะ
ส่งเสริมให้เก็บอวนประมงที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยไม่ให้มันหลุดลอดไปสู่ทะเลใช่ป่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พัฒนานวัตกรรมแล้วไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอวนประมงที่ไม่ใช้แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วยังมีการดำเนินการธนาคารขยะชุมชนอีก
ใช่
แล้วก็สร้างเครือข่ายประมงพื้นบ้านจิตอาสาเอ่ยองค์การด้านสิ่งแวดล้อมเอ่ยเฮ้ยคุณมันดีมากอ่ะ
อืม
มันเชื่อมโยงมันบูรณาการกันหมดเลยอะแล้วทุกคนได้หมดแล้วคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมา
ใช่
แล้วมันก็ดีกับสิ่งแวดล้อมมากๆชาวประมงก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมอุตสาหกรรมก็ได้ใช้สินค้าที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
โหมันสุดยอดจริงๆเลยอะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าแบบเป็นการขับเคลื่อนทุกภาคส่วนเนาะ
อืม อืมใช่
อืม ค่ะ
ใช่นะคะ อ่ะ คุณ เราอ่าน SCGC เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยังไม่หมดนะขออีกนิดนึงได้ไหม
อีกนิดนึงอ๋อ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทาง SCGC เองเนี่ยเขาก็ขับเคลื่อนธุรกิจนะแล้วก็ปลูกฝังเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยแบบมาตั้งแต่ต่อเนื่องเลยเขาทำมาเป็นผ่านโมเดลการจัดการขยะต่างๆนะคะ
อืม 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 ไม่ใช่แค่เพิ่งทำอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาทำมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะก่อนหน้านี้ก็จะมีชุมชนไลฟ์
ทำอันอื่นมาแล้วด้วยอืม ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับขยะเนี่ย
ขยะ
like like คือที่แปลว่าชอบอะแหละ
ไลฟ์ที่แบบว่าชอบแต่ว่าภาษาไทยคือไร้คือแบบไม่มีนะคะ
นะ อ่า ไรคืออืมไม้มลายรอเรือไม่โท
สระไอเราเรือไม่โท ใช่นะคะ
อ่า อืม
ก็คือไร้ขยะถุงนมกู้โลกนะคะเป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะด้วยแนวคิดใช้ให้คุ้ม
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แยกให้เป็น
อ่ะ
ทิ้งให้ถูกนะเพื่อนำกลับมารีไซเคิลใหม่ไง
โอ้โหมาเป็นชุด <laughs> อืม
เขาเน้นเรื่องการรีไซเคิลนะคะก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
อืม เออคุณเห็นไหมเอ้ยดิฉันเคยไปดูนะไอ้นวัตกรรมไอ้ทุ่นกากขยะกับนวัตกรรมบ้านป่าดิฉันเคยไปดูอ่า
อืม อันนั้นก็มีเนาะอืม
ก็ คือ SCGC เขาคิดดีนะเรื่องเกี่ยวกับขยะทะเลหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เฉพาะขยะทะเลอย่างเงี้ยเขาทำ โครงการอื่นด้วยนะแต่อันเนี้ยถือว่าคือเวลาเขาคิดอ่ะเขาจะคิดแบบครบลูปครบวงจรเลยว่า
อะไรด้วย
เริ่มต้นที่ไหนกระบวนการในการทำยังไง
เออ เราทำอะไรบ้างและสุดท้ายเป็นยังไงเออ
แล้วสุดท้ายเนี่ยประโยชน์ของมันคืออะไร
ใช่
เออสุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะดูรายละเอียดต่างๆนะคะเข้าไปที่
อืม อยากรู้เรื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เว็บไซต์ได้นะ ใช่เข้าไปที่เว็บไซต์ของ
ไปดูเลย
SCG Chemical ได้นะคะ
.com นะคะ
ใช่ ค่ะ
SCG Chemical มี S ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ .com นะคะอ่านจบแล้วนะคะหลายท่านคง ใจจดใจจ่อละ
เออ
ก็คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะที่จะแจกแก้วนะคะเก็บอุณหภูมินะคะที่ได้รับการสนับสนุนจาก
ค่ะ
SCGC เนี่ยสองใบนะสองใบนะวันนี้
ค่ะสองใบค่ะ
สำหรับ2ท่านที่ตอบถูกก่อนและเร็วที่สุด2ท่านแรกนะคะส่งถึงบ้านเลยคำถามเราคือฟังมาแล้วเมื่อกี้ เราถามว่า
เยอะแยะมากมายเลยคำถามนะคะโครงการ
อืม
Nets Up นะคะ
อืม
ใช้วัสดุอะไร
อืม
มาผลิตเป็นวัสดุทางเลือกใหม่จากนวัตกรรมรีไซเคิล เป็นคำที่เราประโยคที่เราย้ำกันตอนแรก
บ่อยมากเลย
อ่าใช่
ก็คือไอ้ตัวโครงการเนี้ย Net Up เนี่ยที่ว่าเอาอะไรมาผลิตอะไรจนถึงสุดท้ายเป็นอะไรมีชาวประมงอะไรเงี้ย
อ่า อืม อ่าใช่ใบให้
ก็ถามว่าโครงการเนี้ยเขาเอาอะไรเขาใช้อะไรนะคะในการที่มาผลิตเป็น
ค่ะ
วัสดุรีไซเคิลจากนวัตกรรมใช่ไหม
ทางเลือกใหม่มา
อุ้ยง่ายมากเลยอะ
ง่ายมาก
แต่ถ้าใครฟังไม่ทัน
ก็นี่ไงรายการเราแปะลิงก์ไว้ให้ใช่ค่ะ
เรา ให้ไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่งไปอ่านข่าวอีกรอบหนึ่งแต่ดิฉันว่าตอบได้แล้วล่ะเพราะเราพูด
อ่ะ
คำนี้บ่อยมากในรายการ
งั้นเริ่มตอบกันเลยแล้วกันเนาะ
เริ่มตอบได้เลยนะคะ
ระหว่างนี้เราก็ไปข่าวต่อไปนะคะ
ใช่นะคะอ่ะเรื่องของ โลกร้อนอีกแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเรามีการพูดกันใช่ไหมว่า
อ่ะ
ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นทางออก ของการลดภาวะโลกร้อนแต่ทีนี้คุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุล
อืม
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนปตท.
ค่ะ
สผ.เนี่ย ท่านก็พูดไว้น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะเขาบอกว่า
อืม
บางทีอ่ะมันอาจจะมีการเข้าใจผิดอยู่เรื่องหนึ่งนะ
อือฮึค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV เนี่ย
อืม
คือพอเราบอกว่าเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปลดการใช้รถน้ำมันใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ทำให้แบบส่งผลกระทบในเรื่องของอากาศเนี่ย
อากาศดีขึ้นเพราะว่าแบบไม่มีการปล่อยรถ
ดีขึ้นอะไรอย่างนี้เพราะ ไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์ มอนอกไซด์อ่ะ ค่ะ
จากพวกท่อไอเสียอะไรพวกเนี้ย
คือแบบเวลารถขับตามท้องถนนจะมองไม่เห็นไงเพราะว่ามันไม่มี
อ่า ใช่
แต่ว่า
แต่ว่าคือใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ปล่อยคาร์บอนมอนอกไซด์จริง
อ่ะ
แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่า
อากาศดีจริงไหม
อย่างบางประเทศ
ค่ะ
บางประเทศอ่ะคือส่งเสริมการ
อืม
ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆแต่ว่าไฟฟ้าที่ผลิตอ่ะดันผลิตมาจากโรงไฟฟ้าถ่านหินคือทำให้การใช้ไฟฟ้าจากรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นก็ต้องไปเพิ่มกำลังการผลิตที่โรงไฟฟ้าถ่านหินซึ่งโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยมันก็จะปล่อยพวก <laughs> ก๊าซที่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอ่ะใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันอากาศมันแย่ลงก็ได้นะ
คนสงสัยว่าเอ๊ะสรุปว่าสะอาดจริงไหม
เออ คือถ้าจะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสะอาดจริงๆเนี่ย
อ่า
ไฟฟ้า
ที่ผลิตมาใช้
ที่ผลิตมาใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าจะต้องเป็นไฟฟ้าสะอาดด้วย
ต้องใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดเนาะ
พลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนอะไรแบบนี้นะคะ
พลังงานสีเขียวอืม ค่ะ
เช่นสายลมแสงแดดหรือว่า อะไรนะระบบกักเก็บพลังงานอะไรแบบนี้นะคะ
เออค่ะ
ทีนี้ ทางสผ.เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็กำลังศึกษาในเรื่องของเทคโนโลยีการดักจับและกักเก็บคาร์บอนหรือว่า CCS กับเทคโนโลยีการดักจับการใช้ประโยชน์และกักเก็บคาร์บอนหรือว่า CCUS นะคะซึ่งเขาบอกว่าอันนี้มันตอบโจทย์เป็นวิธีที่ถูกต้องและวิธีที่ดีแล้วนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วการผลิตก๊าซในอ่าวไทยหรือแหล่งก๊าซที่ใดๆในโลกก็ตามเนี่ยคือก๊าซที่ผลิตได้เนี่ยมันมีส่วนผสมของคาร์บอนอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
แล้วการจะดักคาร์บอนจากแหล่งผลิตเลยเนี่ย คือตอนนี้มันยังทำได้ไม่ถึงที่สุดอะ
อือฮึค่ะ
นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถเก็บได้ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ถ้าเกิดว่าทั้งโลกเลยนะทำโครงการแบบนี้เหมือนกันนะ คือถ้าทำได้ทั้งโลกเนี่ยดักจับกักเก็บคาร์บอนเอาคาร์บอนมาใช้ประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นองค์ประกอบนะที่จะทำให้ อุณหภูมิของโลกเนี่ยไม่สูงขึ้นแล้วสิ่งสำคัญเนี่ยการเปลี่ยนรูปคาร์บอนมาใช้ประโยชน์เนี่ยมันทำ ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้ด้วยนะไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้ด้วยอย่างเช่นพวกแบบซีเมนต์อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นปตท.สผ.ก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องของ CCUS ไงเพราะฉะนั้นพอผลิตก๊าซขึ้นมาถึงโรงแยกเนี่ยก็จะเอาไปใช้งานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จะสามารถ capture คาร์บอนก็คือดักจับคาร์บอนที่ปลายทางเนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นของเหลวอันนี้จะเทคนิคนิดนึงนะเปลี่ยนเป็นของเหลวด้วยอุณหภูมิติดลบ26องศาเซลเซียส
ค่ะ
น้อยกว่า LNG เนาะ LNG ติดลบ160องศาเซลเซียส่
ใช
จากก๊าซมาเป็นของเหลวแล้วของเหลวไปเป็นก๊าซใช่ไหม LNG อันเนี้ยเอาคาร์บอนเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นของเหลวติดลบ26องศาเซลเซียสก็จะเคลื่อนย้ายนำมาเก็บไว้ชั้นใต้ดินได้นะคะแต่ที่สำคัญคือชั้นใต้ดินที่กักเก็บเนี่ยมันจะต้องมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
คือต้องไม่ให้มีการรั่วไหลไงมันก็ต้องเลือกชั้นเก็บว่า กระเป๋าไหนที่เราดูดเอา น้ำมันดิบหรือเอาดูดเอาก๊าซขึ้นมาแล้วดูดเอาก๊าซธรรมชาติขึ้นมาแล้วเนี่ย สามารถที่จะอัดคาร์บอนเนี่ยกลับลงไปโดยที่ไม่มี การรั่วไหลออกมานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวสผ.เนี่ยเขาก็จะต้อง ทำต่อไปเพราะว่ากำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างขมักเขม้นเลยนะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็ในบ้านเรานะคะก็มีอีกหน่วยงานนะคะที่พยายามส่งเสริมเรื่องรถยนต์
อืม ค่ะ
EV
อ่า
และก็สถานีชาร์จอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะคะ
อืม
โดยคุณจิรพรศิริคำนะคะรองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องของกฟผ.นะคะบอกว่า
อืม
กฟผ.เนี่ยร่วมกับ The QSR of Asia นะคะเปิด
ค่ะ
KFC Green Store
สาขาสีเขียว
ใช่
<chuckles>
สาขาดิโป้บาย
วนชัยอืม
วรรณชัยนะอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะให้กับผู้ใช้บริการรถ EV นะคะ
อืมค่ะ
กฟผ. บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย3ปีกว่าแล้วนะคะกฟผ.เองเนี่ยก็ขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาธุรกิจ
อืม
EV Business Solution มาอย่างต่อเนื่องเลย
อืม
ก็ร่วมมือกับทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะเรื่องการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
อืม อืม
เพื่อเติมเต็ม
อืม
EV Ecosystem ของประเทศไทยเรานะคะ
ค่ะอืม
ก็ตั้งเป้าค่ะว่าจะมีการพัฒนาแล้วก็ขยายสถานีชาร์จ Elex by EGAT นะคะให้ครอบคลุมทุกเส้นทางทั่วประเทศ
อืม อ่า
คือต่อไปเนี่ยมีหมดเลยทั้งประเทศจะเดินทางไปไหนนะคะ
ใช่ นี้ก็ไป KFC แล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
โดยปัจจุบันนะคะเปิดให้บริการสถานีชาร์จ
อืม
Elex by EGAT นะคะแล้วก็ยังมีสถานีพันธมิตรด้วยนะคะในเครือข่าย
ค่ะ อืม
Elexa แล้วนะคะ
อืม
140 สถานี
ค่ะ
แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะขยายถึง 180 สถานีภายในสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าพร้อมก็สามารถซื้อรถ EV ได้แล้วนะคะ
ยังไม่พร้อมค่ะ
ยังไม่พร้อมเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะทาง EGAT เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็จะเร่งพัฒนาแอปพลิเคชัน
อ่า
Elexa แล้วก็บริหารจัดการ
อ่า
Black
back end
End EV ด้วยนะคะเป็นการอำนวยความสะดวกให้แบบคนใช้
อืม
EV แบบครบวงจรเลยนะใครพร้อมสามารถซื้อรถได้แล้วตอนนี้
ค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ไม่น้อยหน้านะ
อืม
ดิฉันเอาโอกระจูมาฝาก
ดีเลยค่ะ
เพราะว่าโอกระจูเนี่ยเขาเปิดแบบ drive thru แล้วนะคุณ
ที่ไหนคะ
ก็เขาไปเปิดเนี่ยที่ PT Station สาขา Flagship วิภาวดี 62
โอ้ยตอนนี้ต้องบอกว่าคือตอนเนี้ยเข้าปั๊มน้ำมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ครบมาก
ครบวงจรแล้วเนาะ
มีทุกอย่างเลย
สะดวกมาก
อีกหน่อยไม่ต้องไปห้างสรรพสินค้าเข้าปั๊มน้ำมันแทนมีทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
คุณสุชาติละมาศผู้อำนวยการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วนะคะสำหรับ OR เนี่ยที่เปิดตัวร้านโอกระจู Drive Thru นะคะที่อยู่ใน สถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขา Flagship นะคะ
ค่ะ
วิภาวดี 62 นะคะ ชอบทานไหม
อือฮึ
โอกระจู
ก็เดี๋ยวนี้เริ่มทานแล้วเพราะว่าแบบหันมาบริโภคผักมากขึ้น
เมนูสุขภาพนะ สลัดผักอะไรเอ่ย แล้วก็โอกระจูเนี่ยฟาร์มปลูกของเขาไม่ใช้สารเคมี
อันนี้ฉันเคยไปมาแล้วนะ
ใช่ไหม
อาใช่ไปด้วยกัน
ดีมากเลยใช่ไหมไปพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะแล้วก็เก็บส่งตรงมาที่ร้านโอกระจูทั่วประเทศเลยนี้เราก็สะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่ามันมีรูปแบบ drive thru แล้วคือขับรถเข้าไปได้เลยไม่ต้องจอดรถใช่ไหมไปเนี่ย
ค่ะ
ที่ PT Station สาขา Flagship วิภาวดี 62 สาขาที่ 2 แล้วนะ
อือฮึ อืมค่ะ
หลังจากที่OR เนี่ยเขาได้มีการเปิดสาขาแรกที่ PT Station West Village บางใหญ่นะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นแล้วว่าคือผู้บริโภคยุคปัจจุบันเนี่ยนิยมอะแบบอะไรก็ได้ที่มันครบวงจรและอยู่ใกล้บ้านอะ
ค่ะ
สะดวกไง
อาใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็มองหาแบบสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยใช่ป่ะแล้วก็ยังเน้นให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านโอกระจู Drive Thru เนี่ย มันต้องมาไง
ตอบโจทย์เนาะ
มันเป็นทางเลือกอ่ะ
บางครั้งแบบสะดวกอะซื้อแล้วก็ขับออกไปเลย
ใช่แล้วมันก็เป็นบริการที่ OR เนี่ยเขาอยากจะมอบให้เนี่ยในสถานี
สะดวกจริงๆในปั๊มใช่ไหมเวลาเข้าไป
PTT Station ของเขาเนี่ยให้กับผู้บริโภคเนี่ยเพราะมันไม่ได้มีที่คือในปั๊มเนี่ยไม่ได้มีโอกระจู
ค่ะ
Drive Thru อย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันมีอาหารและเครื่องดื่มอย่างอื่นด้วยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ ลองไปนะลองไปเพราะว่าโอ้กระจูเนี่ยดิฉันเคยทานนะมันก็คือผักออร์แกนิกอะใช่ไหม
ใช่คือแบบ
เออมันเป็นผักออร์แกนิกอะสดใหม่นะจากฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแล้วพอมีไดทูปุ๊บตอนเนี้ยมันก็มีแบบที่ดิฉันสั่งจากบ้านผ่านแอปพลิเคชันนะไปทานที่บ้านอะไรเงี้ยตอนนี้มีไดทูแล้วขับรถไปก็
ค่ะ แต่ถ้าเราเดินทางกลับแล้วผ่านปั๊มก็แวะซื้อเลยเนาะ
ซื้อแวะซื้อได้เลยนะคะหรือจริงๆเนี่ยนะคือจะ dine in จะ take away จะ delivery มีหมดแล้วนะของโอกาจูนะคะ
ค่ะ
ได้ทุกช่องทางนะคะ
สะดวกมากนะคะถ้าใครสนใจก็ไปใช้บริการกันเนาะ
แล้วก็ ปิดท้ายกันในข่าวนี้
ดิฉันพาไปอีกหนึ่งปั๊ม
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นปั๊มที่เป็นตำนานละต้องใช้คำว่าแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ยังมีขั้นตอนอะไรที่จะต้องทำอีกหลายอย่างนะคะ
<laughs> ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะแต่ว่าก็
ย้ำเตือนกันสำหรับหลายๆท่าน
มาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะคะ
ที่ถือบัตร Esso Smile
ใช่ค่ะแต่ว่าคนที่ชวนเนี่ยเป็นบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแล้ว
เพราะว่าทางบางจากเองเนี่ยเขาก็ไปซื้อกิจการของ Esso มานะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะทางบางจากเลยบอกว่าอยากจะชวนโอนคะแนนของ Esso Smile นะคะ
ค่ะ
ไปเป็นคะแนนของบางจากกรีนไมล์แทนนะคะคือถ้าใครสนใจเนี่ยเขาจะมอบโบนัสเพิ่มฟรี100คะแนนเลยนะ
แต่ต้องอยู่ในระยะเวลาที่เขากำหนดนะ
ถูกต้องนะคะเมื่อโอนคะแนนสะสมนะคะไปเป็นคะแนนบางจากกรีนไมล์นะคะก็ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่30พฤศจิกายนนี้เลยทีเดียวนะคะและเราเนี่ยยังสามารถรับสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะคะ
ค่ะ คือเอาง่ายๆบัตรเก่าเนี่ยถ้ามีคะแนนก็ยังแลกรับได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนคะแนนไปที่ยังไม่ใช้เปลี่ยนไปที่บางจาก
ที่ปั๊มน้ำมันบางจาก ยังใช้ได้อยู่ใช่ค่ะ จะเก็บคะแนนไว้ก่อน ใช่
Green Smile เนี่ย
ใช่
ก็ทำได้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้คะแนนเพิ่มด้วยนะคะอีก 100 คะแนน
แต่ว่าต้องทำตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
30 ภายใน30พฤศจิกายนปีนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะหรือว่าใครจะเอาคะแนนเนี่ยไปใช้เป็นส่วนลดค่าน้ำมันหรือว่าสินค้าในกลุ่มธุรกิจบางจากก็ได้เหมือนกันนะ
ก็มี หรือว่าไปซื้อเพิ่มก็ได้คะแนนเพิ่มจากปกตินะคะคือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่รีบใช้ดิฉันก็มีบัตร
ใช่ใช่ค่ะ
Esso Smile อยู่นะเดี๋ยวจะไปใช้แหละ
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าถ้าใครถือบัตรบางจากกรีนไมล์เนี่ยก็จะมีข้อดีอีกอันหนึ่งนะ
มี partner ใช่ไหม
ขึ้นเท่าไหร่คืนเท่านั้น คืออย่างสมมติถ้าวันนี้เราเติมพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นใช่ไหมเราก็ยังใช้แบบราคา
คืนส่วนต่างกลับมา
ใช่
ที่ราคาเดิม
ใช่
โอ้
สำหรับคนถือบัตรนะก็ถือว่าเป็นคะแนนพิเศษเพิ่มขึ้นนะเท่ากับราคาส่วนต่างน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นมา
เป็นเพิ่มคะแนนปกติใช่ไหม ไม่ใช่คืนเงินมาเพิ่มคะแนนให้
ไม่ใช่เป็นคะแนนแทนใช่ค่ะ
สมมติพรุ่งนี้ขึ้น30สตางค์ก็ได้30 คะแนน
30 คะแนนเนี่ย
อย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่ก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปนะคะ
เรามี partner ด้วยใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเอาคะแนนเนี่ยแหละไปใช้ร่วมสิทธิประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น AIS
T1
T1 นะคะ SCB Point X นะคะ
SCB Point X
Shopee Pay ก็ได้ Air Asia ก็ได้ Lotus ก็ได้นะคะ
MAAI by KTC ก็ได้
ใช่ หรือว่าถ้าเป็นคนใจบุญจะเอาไปร่วมบริจาคกับองค์กรสาธารณประโยชน์ก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งบางจากเนี่ย
บริจาค ดิฉันเคยทำนะ
ก็ทำมาเป็นปีที่18ละ
ดิฉันเคยทำนะแต่นั้นเป็นบริจาคคะแนนจากบัตรเครดิต
ค่ะ
ก็บริจาคให้หลายองค์กรเลยนะคะ
ค่ะใครสนใจก็ลองเข้าไปใช้บริการแบบไปเปลี่ยนดูได้นะคะจากเอสโซนะคะไปเป็นบางจากกรีนไมล์นะคะ
ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่ www.bcpgreenmiles.com นะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวก็รู้ขั้นตอนนะคะว่า จะแลกเปลี่ยนคะแนนได้ไงบ้างแต่เดี๋ยวนี้ง่ายกดเข้าแอปพลิเคชันเนี่ยทำได้แล้วคุณเนาะ
ค่ะ
ก็ใครที่ถือบัตรอยู่อย่าลืมนะย้ำเตือนกันนะคะยังใช้ได้นะคะปกติแล้วก็แต่ว่าถ้าจะโอนคะแนนอยากได้สิทธิพิเศษต้องโอนภายใน30พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ กลับมาที่คำถามของเรานะคะมองดูแล้วก็แม่เห็นปะ มีตอบถูกแล้วนะ <laughs> มีตอบถูกด้วยแล้วนะ
ง่ายมากง่ายมากง่ายมากนะคะแต่ว่าบอกแล้วสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลในรายการ
ใช่ ค่ะ
รางวัลกล่องข้าวและรางวัล แก้วน้ำใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวทางรายการของเราก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีไปว่าใครถูกต้องนะคะ
ใช่ใช่ นะคะ แล้วส่งให้ถึงบ้านเลย
ใช่
ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะทุกช่องทาง www.energytimeonline.com www.thainews-online.com Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Twitter TikTok แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe กันได้นะคะติดตามกันต่อวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน